ฟังให้ดีนะจะงานมงคลหรือว่างานศพก็ตามนะ
อ่ะ
เราเป็นเทพเราจัดการเรื่องของเราเองได้นะพูดจากใส่หัวไปใส่หัวไป บอกให้ไป
ไป
ไปหรือไม่ไป
โอ้ย
ไปไหม
แม่
ไป
เออไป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 
ท้องนี่อารมณ์หงุดหงิดแฮะ
ไป
อืม
ไป
ไปก็ได้
พี่ใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ใหญ่
เฮ้ย
พี่ใหญ่อยากกินมาดันจังเลย
นี่เนี่ย เฮ้ยสิพี่งานอุ
โอ้
เฮ้ย
้ยมีทางแก้ไขยังไงบอกมามั่งดิอืม
โอ้ จริงด้วยจริงด้วย
ไม่มีหรอก
เออ
ฮะไม่มีเหรอนี่นี่นี่แล้วหนูจะเป็นเซียนมีทางแก้ไขอะไรบอกไม่มีพูดสู้มั่วซั่ว
อ๋อ
จริงด้วยจริงด้วย
นะ
ก็ไม่ได้เป็นคนเดียวนี่หว่าเจ้าก็เป็นเทียนผงอยู่บนสวรรค์นี่นะแล้วทำไมปัญหาเล็กน้อยแค่นี้เจ้าเองก็แก้ไขไม่ได้ล่ะฮะ
เออ อ๋อใช่แล้วครับเป็นเทียนผงอ่ะแต่เจ้าก็ไปถึงฉีเทียนต้าส้นใหญ่ของข้านี่
เจ้าสองคนจะทะเลาะกันได้ไหมหงอคงรีบหาทางแก้ไขเข้าสิโอ้โอ้ยโอ้ยปวดอีกแล้ว
อ๋อ
อาจารย์
อาจารย์
ปวดอีกแล้ว
จะท้องแล้วเหรออาจารย์เป็นไงอ่ะโอ้ยอาจารย์ท้องน่าเกลียด
อาจารย์เป็นไงบ้างอาจารย์อาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เออเสร็จสิพี่ใหญ่รีบหาทางแก้ไขก็เถอะครับก็ทนไม่ไหวแล้วพวกพวกเราเป็นผู้ชายนี่จะคลอดลูกกันได้ยังไงอ่ะเออ
จริงด้วยนะแล้วผู้ชายไม่มีทางออกของเด็กแล้วมันออกตรงไหนนะ
เออ เออสิพี่ใหญ่
ฮะ
หืม
จะออกทางปากหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าจะออกทาง
อ๋อ เออเออหงอคงหาทางแก้ไขเข้าสิหงอคง
ก็แย่เลย เออ
เร็วๆเข้าหน่อย
ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อยเออ
ใจเย็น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 ไว้ความสำคัญอดทนเอาไว้อย่าให้ผู้หญิงเขาหัวเราะเอาได้นะอดทนไว้ก่อน
โอ้ ย ช่างเขาช่างเขาพี่ใหญ่ก็ไม่กล้านึกถึงตอนคลอดลูก
อย่าพูดอย่างนั้นไม่มีไม่มีทางไม่มี
โอ้ย
คิดหน่อยสิรีบหาทางแก้ดิ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน